สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาแสวงบุญที่เขาคิชฌกูฏนะครับ เตรียมตัวที่จะขึ้นเขานะครับ มีขึ้นในสองที่ที่วัดกระทิงกับวัดพวงนะครับ ตอนนี้ผมมาขึ้นที่วัดพวงนะครับ เราก็ต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ ค่าตั๋วขึ้นลงก็คนละ 200 บาทนะครับ เก็บตั๋วไว้ด้วยนะครับ ถ้าทำตั๋วหายขาลงจะต้องซื้อใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
ตอนนี้เราซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอ คิวขึ้นรถ เราจะขึ้นตรงนู้นนะครับ
ตอนนี้เราก็ขึ้นรถออกเดินทางแล้วนะครับ ทางก็จะโหดหน่อยตอนขึ้นเขานะครับ แต่ว่า ทางอุทยานได้จำกัดความเร็วของคนขับไว้แล้วก็ ต้องมีการฝึกอบรมก่อนที่จะมาบริการให้กับพวกเรานะครับ ระยะทางประมาณ 5 กิโลนะครับ แต่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เนื่องจากเป็นทางขึ้นเขา ตอนนี้เรามาถึงจุดที่ 1 แล้วนะครับ จะต้องเสียค่าเข้าอุทยานคนละ 40 บาทนะครับ ขาลงไม่เสียนะครับ ตอนนี้เราก็ลงจากรถแล้วครับ เราก็มาถึงจุด ที่เรียกว่าลานพระศิวลีนะครับ ลงรถมาแล้วก็สำรวจดูทั่วๆนะครับ รู้สึกว่ามีคนเยอะมากนะครับ ตรงนี้นะครับผู้แสวงบุญก็จะขึ้นไปไหว้บน ลานที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ แต่ต้องถอดรองเท้านะครับ ผมใส่รองเท้าใบหรือไม่ได้ขึ้นไปกราบพระศิวลีนะครับ ผมขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ก็รอเพื่อนๆอีกชุดที่จะตามขึ้นมานะครับ รู้สึกว่าหิวก็เลยมาซัดมาม่าสักแก้วหนึ่งนะครับ ทางอุทยานไม่ให้เอาอาหารด้านล่างขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่า คุมปริมาณขยะให้มาซื้อทางบนได้อย่างเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆหิวก็มาใช้บริการได้นะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มพลังก่อนนะครับ จะได้มีแรงขึ้นเขาต่อไปนะครับ เพื่อนๆ
ร้อน ร้อน
พออิ่มแล้วเราก็ เดินขึ้นเขากันต่อเลยนะครับ อีกประมาณ 1 กิโลกว่าๆนะครับ เส้นทางก็จะมีทั้งชันบ้าง ไม่ชันบ้างนะครับ แล้วก็มีจุดให้นั่งพัก เป็นจุดๆไปนะครับ ไม่โหดร้ายนะครับ ทางดีกว่าสมัยก่อนมากนะครับ ผมก็จะ ถ่ายคลิปให้ดูเป็นช่วงๆนะครับ ตรงไหนเป็นทางชัน ก็จะถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดินขึ้นสะดวกนะครับ เมื่อก่อนนี้เป็นทางที่ทางฝุ่น <laughs> เดี๋ยวนี้เขาเทปูนแล้วก็ตรงไหนที่ฝนตกแล้วมันเละๆเขาก็ทำเป็นบันไดไม้ให้เดินขึ้นสะดวกนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ากำลังจะหมดแรงนะครับ เราเดินมาได้สักพักหนึ่งจะมีคาเฟ่เล็กๆนะครับ เป็นร้านกาแฟสดนะครับเอาไว้บริการให้กับ ผู้แสวงบุญได้ขึ้นที่ขึ้นมานะครับ เพื่อ เพิ่ม พลังความกระปรี้กระเป๋าให้มีแรงเดินขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับเรียกว่าพระนอนหินนะครับเป็นการจำลองขึ้นมา แล้วก็มีพระพรมน้ำมนต์ด้วยนะครับ เดินทางต่อนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นทางที่ชันนะครับต้องใช้กำลังขึ้น <laughs> ค่อนข้างเยอะนะครับใครที่ขึ้นไม่ไหวก็มีเสลี่ยงบริการนะครับค่าขึ้นก็ ขึ้น800 บาท800ลง800 บาท น้ำหนักก็ไม่เกิน70 กิโลนะครับ เราก็ สามารถขึ้นมาได้นะครับ
นั่งพักก่อน <laughs> พักโฆษณาก่อน โอ้ ชื่นใจ
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นจุดที่เท่าไหร่แล้วนะเหนื่อยมาก จะมีจุดให้เราได้เช็คอินเพื่อที่เราจะไม่เหนื่อยมากเป็นจุดๆไปนะครับ บางทีก็มีกิจกรรมให้เราทำนะครับอย่างเช่น มือล้วงกระเป๋าเอาเหรียญขึ้นมา
เอาเหรียญเคาะระฆังเดินขึ้น
เคาะระฆังกองกองแกงแกงกองกองแกงแกงแบบนี้นะครับ <laughs> ลำพังเดินขึ้นก็เหนื่อยพอแล้วครับ ก็เพื่อจะ
เคาะไปเรื่อย
ทำให้เราไม่นึกถึงความเหนื่อย นะครับเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานเราจะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับเพื่อนๆ
เพื่อโชคดี ลำพังขึ้นก็เหนื่อยแล้วครับ <laughs> ต้องมาเคาะด้วย คงจะ สนุกไปอีกแบบ พอก่อน
เหรียญที่ เคาะระฆังมาเสร็จแล้วก็เอามาหยอดตู้ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการทำบุญอีก วิธีหนึ่งนะครับ <laughs> ก็สนุกครับเพื่อนๆมีเสลี่ยงบริการนะครับที่เคยบอกไว้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีคนแบกหามเราขึ้นแล้วก็แบกลงนะครับขึ้น800ลง800น้ำหนักไม่เกิน70กิโลนะครับ ใครที่กำลัง ไม่พอที่จะขึ้นเขาก็ใช้บริการแบบนี้ได้นะครับ
ตอนนี้เรามาถึงจุดที่ อธิษฐานแล้วก็ โยนเหรียญขึ้นไปที่ดอกบัวหรือว่าที่บาทพระข้างบนนู่นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองโยนกัน จะเข้าไม่เข้า ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ เรียกว่าประตูสวรรค์นะครับ ผู้แสวงบุญทุกท่านจะต้องผ่านประตูนี้นะครับ มีเทพเฝ้าประตูอยู่นะครับ น่าจะเป็นพระพรหมผมดูไม่ถนัดนะคนเยอะมากนะครับ มีก้อนหินก้อนใหญ่กลิ้งมาครับ เหลือช่องนิดนึงให้เราเดินลอดผ่านไปนะครับ เปรียบเสมือนประตูนะครับ เดินขึ้นเขาก็เลยเรียกว่าประตูสวรรค์นะครับ ก็อธิษฐานเอานะครับ ลอดไปแล้วขอให้เจอโลกใหม่เจอชีวิตใหม่อะไรก็ แล้วแต่ท่านแสวงบุญนะครับ พอผ่านประตูสวรรค์มานะครับ ก็จะมาเจอกับ
ใกล้ถึงยอดแล้ว
ลานพระเจ้าตากสินนะครับ ก็ขึ้นไปสักการะบูชากันได้นะครับเพื่อนๆ พอพ้นจุดนี้ไปก็ใกล้จะถึงยอดเขาแล้วครับ นี่นะครับมาเจอแล้ว เจอหินก้อนใหญ่นะครับ แต่หินก้อนนี้ยังไม่ใช่ ก้อนที่เป็นไฮไลท์นะครับ แต่ก็บ่งบอกว่าเราเนี่ยมาถึง ยอดเขาแล้วนะครับ <laughs> เพื่อนๆก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะครับ แต่ก็ภูมิใจนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพอเรา เดินมาได้หน่อยก็ทางซ้ายมือนะครับ ใครปวดหนักปวดเบาก็จะมีห้องน้ำบริการอยู่นะครับ มีป้ายบอกตรงนี้ทางซ้ายมือนะครับ ของหินก้อนใหญ่นั้นเราก็เดินไปเข้าด้านหลังนะครับเข้าห้องน้ำด้านหลัง สำหรับผู้ที่ หนักปวดหนักปวดเบานะครับ แล้วก็ยังมีบริการ ทางด้านสัญญาณโทรศัพท์นะครับ น่าจะเป็น Wi-Fi หรือว่าเป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณนี้นะครับ น่าจะมีทุกค่าย นะครับ ก็หมดห่วงเรื่อง สัญญาณโทรศัพท์ไปอีกหนึ่งอย่างนะครับ เพื่อนๆ ก็เดินผ่านต้นนี้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะ ผมเห็นลูกมันแปลกๆนะครับ เหมือนผลไม้ปีศาจเรื่อง ลูฟี่หมวกฟางนะครับ ผลโกโมโกโมอะไรประมาณนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นผลอะไรเห็นแปลกดีก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนดูนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับ ก้อนหินศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นไฮไลท์ของเขาคิชฌกูฏนะครับ ก็อากาศดีมากๆนะครับ แล้วก็คนเยอะมากๆด้วยนะครับ ก็ รู้สึกภูมิใจนะครับว่ามันก็สนุกสนานดีนะครับผม เดี๋ยวเราไปซื้อแผ่นทองนะครับ เพื่อที่จะ มาบูชาหินศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ ตรงหินศักดิ์สิทธิ์นั้นจะมีรอยพระพุทธบาทอยู่นะครับ เราก็ไป กราบไหว้บูชาพระพุทธบาท จะมีคนนำกล่าว คำบูชารอยพระพุทธบาทนะครับ เราก็ว่าตามเข้าไปนะครับ แล้วก็ที่ซุ้มก็จะมีพระอยู่นะครับ เราก็ ขึ้นไปต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับ เป็นการ ให้ความเคารพกับสถานที่นะครับ นี่นะครับ พระที่อยู่ในซุ้ม <coughs> ที่เรามองเห็นไกลๆนะครับ ผมก็คนเยอะมากก็เข้าไป ไม่ถึงแค่ยื่นโทรศัพท์เข้าไปแล้วก็ออกมาถ่ายรูปด้านนอกนะครับ หินศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับเคยมีตำนานกล่าวไว้ว่าคนเนี่ยเอาสายสิญจน์ ดึงทางด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ลูดไปด้านล่างพื้นนะครับ ปรากฏว่าลูดออกไปทะลุได้เหมือนกับว่าก้อนหินมันลอยนะครับแต่ผมไปดูแล้วก็ ไม่ได้ลอยนะครับก็ติดอยู่กับพื้นอาจจะเป็นตำนานเรื่องเล่ากันมานะครับ เห็นไหมครับติดอยู่กับพื้นไม่ลอยนะครับ ในซุ้มนั้นก็จะมีพระที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับผม เรามาดูมุมอื่นกันบ้างนะครับนี่อีกมุมหนึ่งนะครับผมก็ถ่ายไว้ในหลายมุม
นะครับ
ให้เพื่อนๆดูนะครับ
ถ้าใครขึ้นมาแล้วปิดทองเลยนะครับไม่มัวนั่งอยู่นะจ๊ะ
อากาศดีมากนะครับ ลมนี่พัดเย็นอากาศเย็นนะ
อาทิตย์ตุ้มเดินลงมานะครับปิดทองแล้วลุก
จับองศาได้ประมาณ 19 องศานะครับทั้งๆที่
นะครับ
เป็นหน้าที่เริ่มร้อนแล้วนะครับ นี่นะครับรอยพระพุทธบาทนะครับ
พระพุทธบาทสามครั้งกราบ
จำลองขึ้นมาหรือว่าเป็นของจริงก็ ไม่แน่ใจนะผมยังดูไม่ออกว่าเป็นรอยพุทธบาทแต่นะครับ
ตั้งนะโมสามจบบูชาพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาเกตโกฏ
แต่ตรงนี้คือรอยพุทธบาทนะครับนี่เห็นไหมครับ ลมจะปลิวแผ่นทอง
ว่าพร้อมกันโลก จังหวัดจันทบุรี
พัดแผ่นทองเนี่ยปลิวขึ้นไปบนอากาศ
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
<laughs> ทำให้เหมือน ระยิบระยับเหมือนหิ่งห้อยครับกำลังท่องราตรีอยู่นะครับ
เป็นเศรษฐี มั่งมีเงินทอง
ทำให้เรานะ
เงินทองไหลมาเทมา
รู้สึกว่ามัน ผ่อนคลายนะครับ
ดังสายน้ำแม่พระคงคา
ผมก็ได้เดินสำรวจดู รอบๆหิน
ไหลมาไม่ขาดสาย
ศักดิ์สิทธิ์ก้อนใหญ่นี้นะครับมาอีกจุดหนึ่งนะครับผมก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งที่คนน้อยตรงนี้จะเป็นทางลาดชันนิดนึงนะครับทำให้ คนไม่ค่อยมาแปะทองตรงนี้ครับแต่ก็จะมีการ ใช้ไม้ค้ำดวงนะครับ หาไม้ไม่ได้ก็คงจะเป็นใช้ก้านธูปแทนนะครับตามซอกหินด้านล่างนะครับ เหมือนกับว่าค้ำไว้นะครับไม่ให้ก้อนหินกลิ้ง <laughs> ไม่นะครับเขา เป็นความเชื่อว่าค้ำดวงไว้ครับให้ดวงเรานี่แข็งนะครับไม่ให้ดวงตกนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ธูปมา ค้ำไว้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆก้อนหินก็ไม่ได้ลอยนะครับอาจจะเป็นเรื่องเล่ากันมานะครับ เราเสร็จจากจุดหินศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้รอยพุทธบาทเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเดินทางต่อขึ้นเขาไปอีกนะครับ ไปยังจุดที่เขาเรียกว่าผูกผ้าแดงนะครับ ก็ระยะทางก็ พอๆกับทางขึ้นมาเลยนะครับกิโลครึ่ง <laughs> เรียกว่าโอ้โห เอาเหนื่อยเอาเรื่องเลยนะครับผมนี่ผมก็ ยังไม่รู้นะครับว่า ทางมัน ไกลขนาดไหนนะครับก็เดินมาเรื่อยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เจอศาลเจ้าแม่กวนอิมก็ทำการ ทำความเคารพสักหน่อยนะครับ
โอ้ทางขึ้นมา
แล้วก็เห็นไหมครับทางดีกว่าสมัยก่อนมากแต่ชันมากนะครับจุดที่จะไปผูกผ้าแดง
ชันนะครับ
นะครับก็ทำเป็นบันไดขึ้นแบบสะดวกสบายนะครับมี ราวให้จับกันลื่นกันร่วงนะครับ
ลงนะครับจุดผูกผ้าแดงนะครับผม
สะดวกสบายขึ้นมากกว่า
จุด
เดิมมากนะครับมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะเจอ
ที่
บาทพระอานนท์นะครับมีหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งนะครับรูปทรงเหมือน
เขาเรียกอะไร รูปทรงเหมือนบาทพระอานนท์นะครับ
บาทพระ นะครับก็มีการอุปโลกขึ้นมาว่าเป็นบาทพระอานนท์ก็เข้าไป
ก็ จะเข้าไปเวียนเทียนนะครับ จะได้เข้าไปได้
กราบสักการะกันได้นะครับตรงนั้นจะเป็นเหมือนว่าให้เวียนเทียนได้นะครับ
โอ้
เข้าไป
มาถึงแล้วนะครับ
เวียนเทียนได้นี่ผมก็ตัดต่อมาเรื่อยๆนะครับมาจนมาถึงจุด
ผ้าแดง เล่น เหงื่อแตกไหลย้อย
สุดท้ายนะครับเป็นจุดที่ผูกผ้าแดงนะครับ
ผู้พิชิตสุดเขตแดน
ตำนานของผ้าแดงนี้ก็คือว่า
คุณอะไรล่ะบุญคุณเขาคิชกูฏ
มีคนมา ขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับมากราบหินศักดิ์สิทธิ์หรือมาขอพรอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับว่า
ไหน
ถ้าถูกหวยรางวัลที่1จะเอาผ้าแดงมาผูกปรากฏว่า
เป็น
ถูกรางวัลที่1จริงๆนะครับหรือเอาผ้าแดงมาผูกพอเป็นข่าวขึ้นมาเท่านั้นแล้วนะครับเพื่อนๆ
ตับแทบแตก
ผู้คนก็ เอา ผ้าแดงมาผูกกันเต็มไปหมดเลยแดงเถือกเลยนะครับ
ก็เป็น งอตับเตือน
ก็ หวังว่าจะถูกรางวัลที่ 1บ้างนะครับผมก็
โอ้ในสุดก็มาถึงนะครับ ผ้าแดง
ขึ้นมานะครับ ก็เผื่อจะถูกรางวัลที่1กับเขาบ้างนะครับ <laughs> ใครที่ไม่มีผ้าแดงนะครับก็สามารถขึ้นมาซื้อด้านบนนี้ได้นะครับผืนประมาณ20
ตำนานของการ ผ้าแดงก็คือว่า
บาทนะครับ
มีคน
ผมก็ซื้อแล้วเขียนชื่อ
เขาเรียกอะไร ไปผูกผ้าแดง
นามสกุล
ก็ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็ บอกว่าขอถูกรางวัลที่1
เลยเอาผ้าแดงมาแก้บนหรือไงนี่แหละ
<laughs> ก็ทำไปตามธรรมเนียมตามความเชื่อไปแบบนั้นนะครับ
แค่นั้นแหละ เป็นข่าว
ก็ไปผูกไว้เสร็จแล้วก็อธิษฐาน
นี่คนที่ไหนจะกูดก็
<coughs>
เอาผ้าแดงมาผูกนะครับ
เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆมองไปทางไหนก็เจอแต่ผ้าแดงนะครับ ผ้าแดงนี่ผูกเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้เราก็จะมาเจอแบบ
สุดท้าย
ป้ายเป็นที่ระลึกซะหน่อยนะครับว่าเป็น จุดที่
ของการขึ้นเขาคิชฌกูฏ
สุดท้ายนะครับของการแสวงบุญนะครับเป็นจุดผูกผ้าแดงนะครับ ผู้พิชิตสุดเขตแดนบุญขุนเขาคิชฌกูฏนะครับ
ขุนเขา คิชฌกูฏ
ผ้าแดงนะครับผม
จุดสุดท้ายนะครับผูกผ้าแดง
มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับผืนประมาณนั้นนะครับ20 บาท <laughs>
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเราก็จะลงเขาแล้วครับอันนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ
ผูกผ้าแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ คงต้องลากันก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆก็
เสร็จสิ้นภารกิจ ทีนี้เหลือแต่เดินลง
ฝาก ติดตามกันด้วยนะครับ ลากันไปก่อนครับเพื่อนๆบ๊ายบาย